สวัสดีครับ ที่สวนบุญบันดาลปากช่องครับ เช้านี้ครับ วันอาทิตย์แหมวันอาทิตย์สีแดงนะครับ อ่า ถ้าใครว่างก็มาเที่ยว ที่สวนบุญบันดาลปากช่องนะครับ โทรมาได้เลยศูนย์แปดหก หกหนึ่งแปด หนึ่งสี่ห้าสามนะครับ อืม วันนี้วันอาทิตย์ เราก็เลยมา ถ่ายว่านสี่ทิศสีแดงๆครับ ว่านสี่ทิศอินโดนะครับ ตอนนี้กำลังแดงแดง แดงสุดๆเลยนะครับ อ่า เพื่อนๆที่จะมาเซลฟี่นะครับ มาได้เลยครับ วันนี้วันอาทิตย์ อ่า พอมีเวลานะครับ ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับ จะกลับบ้าน ก็แวะเข้ามาได้เลยนะครับ สวยไหมครับ โอ้โห เดินแบบแบบแบบสุดสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ เห็นไหมครับ สวยสุดๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะถ่ายไปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่า มันเยอะขนาดไหนครับ เป็นเป็นแสนเป็นเป็นแสนดอกครับ เรามีสองฝั่งนะครับ สวนบุญบันดาลปากช่องครับ แล้วมาตอนนี้นะครับ อ่า เราจะได้มาชิมมะไฟนะครับ มะไฟพันทองสยามนะครับ โอ้โห สวยจริงๆ ที่นี่ที่เดียวเลยนะครับ แดงสดใสนะครับ แดงแบบธรรมชาติกันเลย เห็นไหมครับ สุดลูกหูลูกตาครับ อ่า เดี๋ยวเรา เรามีสมาชิกมาคอยทำให้ดอกหักนะครับ นี่เลย นี่เลย ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมมาแวะมาเที่ยวมาชมกันนะครับ ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับ มาถ่ายรูปมาเซลฟี่กันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวนบุญบันดาลปากช่องนะครับ ศูนย์แปดหก หกหนึ่งแปด หนึ่งสี่ห้าสาม ศูนย์แปดสี่ ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดสี่ห้าเก้า นะครับ มาชิมมะไฟกันด้วยนะครับ มะไฟพันทองสยามครับ ชุดแรกสุกแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดที่สองกันนิดนึงเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับชุดที่จะเก็บพฤษภานะครับ อ่าอันนี้ชุดที่จะเก็บพฤษภากลางกลางเดือนนะครับ อันนี้ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับสวัสดีครับ